ป้าไปหาเธอ
ประเพณีนะครับ
นำมาจุดถวาย ในงานประเพณีของพี่น้องนาซึมปีหกเจ็ด ทุกจุดทุกมองเรียบร้อย ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้เยอะๆ เป้าหมายคือเลขเจ็ดร้อยยี่สิบ ขอให้งานคำไผ่ทะลุฟ้าจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป้า ไปลูกป้า
สูตรไหนครับ
อ่า อ่า คำไผ่อยู่ไปครับพุทธยวดนะครับ
ทะลุฟ้า
โอ้ยเฮ็ดแบบไหนมาอีกบ้านเนี่ย นายกคำไผ่เฮ็ดแบบไหนมาเยอะ บอบอ ลางฟ้า ลางไปลางฟ้าพุทธจวดนะครับ
อืม
ข้อโจข้อสูดีมากมาก
คำไผ่ทะลุฟ้านะครับ
จังหวะสุดท้ายปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเด้อบานนี่เขาลืมได้บานนี่
อืมแดดออกพอดี
พุดแล้วมันต้องตีลังกาเด้มันยังสิดี
แดดออกพอดีไปนี่
โอ้ฝ่าเหลืองอยู่อยู่
เดี๋ยวเอาลงมาก่อน แดดออกพอดี
มันก็บ่เหลื่อมไม่เบิ่งล่ะ
ไฟสิบเจ็ดบังนะ
บั้งไฟอัดเป็นบั้งแต่ว่ากระดาษเหลื่อมบ่มีติด
เดี๋ยวรอกรรมการสี่ก่อนนะครับ
กระดาษเหลื่อมเด้อสีแข็งแน่นะครับ ทิศทางดีครับ ทางดีอยู่ดอก
น่าจะเห็นอยู่หรอก
ใจเย็นๆ
แปดเพียงนะครับบาง
ทดสอบกรรมการที่หมงกับกะทิมาร่วมกันว่าสิแน่บ่ เต็มที่ท่านเต็มที่นะครับ โอ้ยฝากตอนไหนนะเจ๊ไอ้ฝากคือบ่ได้บ่ได้ยิน
กรรมการ
โอ้ยข่อยบ่ได้ยินว่ะ
กล้องซองประมาณสิบกว่าตัวนะครับสิบสองตัว
ข่อยแล้วไปยั่งซ้ำ
กล้องสิบกว่า
เอากับมีฝารองรับที่ดอกดักใส่น้ำ
จากจากล่างขึ้นไปน้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นบั้งไฟปุดนะครับ
เสียบหน้าแห้ง
ร้อยหกสิบผ่านไป
ร้อยหกสิบ
ยังบอติดนะครับ
ช่องพักดีน่าจะคุยคิวแปดคิวเก้านะครับประมาณคนนะครับ
โชคหมาน
นี่คือบั้งที่สองนะครับคำไผ่ บั้งแรกบั้งสันติสุขได้สี่ร้อยสิบ
ออกทางไหน คำไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอ
วินะครับ คำไผ่ยังอยู่ทั้งฝ่านะครับ ยังตามหาหางอยู่ ไปทางแดดไปทางพระอาทิตย์พอดี
สองร้อยแล้วนะครับ
สองร้อย
ยังบอติดนะครับ ยังบอเจอ
หันหน้ามาทาง ดมยาอีกครับ
ไหลต่ำไปหาสูงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คกันเด้อ เบิ่งเบิ่งทั้งขาวตัวโบกไว้เด้อ อ่ะเบิ่งว่ามันเป็นยังไงนั่นเช็คกันนะ
งอสี่แล้วสี่แล้ว
จะตากบ่ กำลังสิเคลื่อนความเมฆขาวเดี๋ยวเบิ่งเช็คนะครับเช็คก่อนนะครับ โอ้เป็นหมอไฟตัดซากนะครับ
ตัดซาก
เป็นหมอไฟตัดซากนะครับ
เบิ้งขบวนเบิ้งขบวนอะไรสิ
ตั้มๆนี่ท่านตั้มๆนี่นะครับนี่ อ่ะเป็นหมอไฟตัดซากนะครับ อ่ะ
นี่ตาป้าก็ชัดเจนนั่น
ซากที่ลงมาก่อนนะครับทอนเล่าลงมาก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็ที่นี่หางติดมากระบังนิดหน่อยนะครับ มีหางติดมากับซากนิดหน่อยนะครับ
ยังสมบูรณ์ยังสมบูรณ์นะครับ
มาคู่กันเลยนะครับ ลงพร้อมกันนั่นละ
พอเป็นไฟตัดซาก
มานำกันเลยนะครับ สามร้อยผ่านไป
สามร้อยแล้ว
ว่าอยู่มันคือมาจังสี่สันเด้
ตอนนี้มันบังกกไม้กกนี่นะครับ
นี่นี่นี่ตั้มๆนี่ ที่วิการแล้วนะครับ
เบียดกกไม้
ตามลงมา เตอร์ สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ โอ้ยตัดซากนะครับ
แปดเที่ยงดิ แปดเที่ยงนะครับ ตอนนี้หน้ามืดนะครับ แนมขึ้นแนมลง แกะทองคำ